สวัสดีครับ วันนี้ มาดูการบำรุงดิน แล้วก็การ ตกแต่งหน้าดิน ที่แปลงป่าล้อมนาของผมนะครับ แต่ก่อนบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นดินที่เสื่อมโทรม เพราะว่าเป็น ดินที่ผ่านการใช้งานมา อย่างโชคโชน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกพริก ผ่านการใช้ ยาฆ่าหญ้า สารเคมีต่างๆ ซึ่งทำให้หน้าดินเสื่อมโทรม พื้นดินตรงนี้ก็ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยสวย เมื่อ หกปีที่แล้ว ผมได้มา ทำสวนตรงนี้ โดยการปลูก ยางพารา เปลี่ยน เปลี่ยนจากการใช้การใช้ปุ๋ยเคมี มาใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ หน้าดินเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ แต่ก่อนดินจะออกเป็นสีขาวๆดูได้เลยว่าเป็นดินที่เสื่อมโทรม พอผมเอาปุ๋ยคอก พวกมูลวัวมูลควาย มาใส่ไว้ โดยวิธีการใส่ถุงวางไว้ แล้วก็เอาปุ๋ย คอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปุ๋ยขี้ไก่ มาใส่ไว้ในแปลงยางพาราของผม พื้นดินเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา เริ่มจะมีสีดำๆเข้ามานะครับแต่ก่อนเป็นดิน ออกลักษณะดินทรายอย่างนี้นะครับขาวๆแต่ตอนนี้เริ่มเป็นสีดำขึ้นมาแล้ว การดูแลผืนดินตรงนี้ผมจึงใช้ปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยคอก แล้วก็ใช้พวก ฟาง พวกฟางต่างๆพวกใบไม้นะครับมาใส่ไว้เพื่อเป็นการบำรุงดิน ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า ดินจะเสื่อมโทรมแล้วก็ ไม่มีคุณภาพ เมื่อ ห้าหก ปีที่ผ่านมานี้ ผมงดสารเคมีทุกประเภทแม้แต่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปุ๋ยเคมีผมก็ไม่ใช้ เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มา ดินก็เริ่มฟื้นฟูแล้วนะครับเริ่มฟื้นฟูแล้ว เป็นสี ดำๆขึ้นมา ดูได้เลยว่าเป็นเป็นดินที่เริ่มจะมีคุณภาพขึ้นมา แตกต่างจาก เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยสวย เพราะว่าแต่ก่อนนั้นปลูกอ้อยก็ใช้สารเคมี ใช้ยาฆ่าหญ้า พอผมมาทำ สวนยางพารา แล้วก็ ไม้ป่า เอาไม้ป่ามาปลูก ผมก็เลยเลิกใช้ปุ๋ยเคมี เลิกใช้ พวก ยาฆ่าหญ้าต่างๆ แต่สิ่งที่เป็นปัญหา ที่อยู่ในแปลงนี้ก็คือ ร่องน้ำจะลึกครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่ลาดเอียงลงไป ทางโน้น ผมก็เลยนำพวกต้นปาล์มน้ำมันนะครับ มาปลูกเพื่อสกัด ไม่ให้ ดินไหลลงไปนะครับ เป็นการชะลอ แต่ก็ ยังไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงแรกๆหน้าดินตรงนี้ก็คงก็ตื้นขึ้นมาอยู่นะครับ แต่พอฝนตกมาบ่อยๆ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นร่องน้ำลึก ไหลลงไปข้างล่างโน้น มัดฟางที่ผมเอามาไว้ก็ เป็นมัดฟางที่ ดูแล้วก็มี <laughs> น้ำกัดเซาะนะครับ น้ำกัดเซาะ แต่ก็ดีกว่าที่ ไม่เอาอะไรมาวางขวางไว้นะครับ หน้าดินที่เป็นอย่างแปลงของผมนี้จะเป็น ดินที่ ดูแล แล้วก็จัดการยาก เวลาใส่ปุ๋ยผมก็ต้อง เอาปุ๋ยมา ใส่ถุงแล้วก็กองไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาก็จะไหลไปตามร่องน้ำข้างล่าง การแก้ปัญหายังดำเนินการต่อไป พื้นที่ที่ลาดเอียงครับ จัดการยาก ถ้าเป็นพื้นที่ที่เสมอกันนี้ เวลาใส่ปุ๋ยนี้จะง่ายนะครับ ง่ายมากๆเลย เวลาที่ฝนตกพรำๆเราเอาปุ๋ยมาหว่าน ปุ๋ยจะซึมลงดิน พวกพืชพวกต้นไม้ของเราก็ได้กิน แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่พอมาเจอปัญหาที่ เป็นร่องน้ำเป็นพื้นที่ที่ ลาดเอียงอย่างนี้ก็ ต้องคอยเอา พวกก้อนฟาง เอากิ่งไม้ หรือกระทั่งเอาท่อนไม้นะครับ ท่อนไม้ มาวางขวางไว้ ดูสิครับร่องนี้ลึกเลย ลึกเลยนะครับ น้ำมาเต็มด้านบนแล้วก็ไหลกัดเซาะลงมาข้างๆยังเป็นร่องน้ำลึก ลงไปข้างล่างโน้นเหมือนเดิม ปีนี้ก็คงจะหามัดฟางมาเพิ่ม แต่ก็ได้ผลแล้วนะครับได้ผลแล้วขึ้นมานิดหนึ่ง ตรงที่มัดฟางพวกนี้ก็ได้ชะลอ น้ำฝนที่กัดเซาะลงไปบ้าง พวกกิ่งไม้ที่ตัด ก็ ช่วยชะลอน้ำฝนนะครับที่กัดเซาะ ถ้าสังเกตดูแล้วก็เป็นร่องรอยนะครับเป็นเม็ดทรายไหลมารวมเลย พอไปถึงที่กอง กองปุ๋ยกองขยะกองเศษใบไม้ มัดฟางที่ผมมาวางไว้ หน้าดินก็ตื้นขึ้นมาหน่อย ส่วนการบำรุง ด้วยวิธีการใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกเอาปุ๋ยคอกใส่ถุงมาวางไว้ งดสารเคมี อันนี้ได้ผลดีมากๆนะครับได้ผลดีมากๆในแปลงไม้ป่าในแปลงยางพาราของผมแปลงนี้ ดิน เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อยากดูขาวๆดินที่เสื่อมโทรม ตอนนี้ก็ กลายเป็นดินที่ ดูดีขึ้นมาแล้วนะครับก็คงจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เศษ ใบไม้เศษกิ่งไม้ที่ได้จากพวกนี้ก็คือเศษกิ่งไม้ที่ได้จากการ ตกแต่ง การตัดกิ่ง เอามากองรวมกัน มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับพื้นที่ที่ ลาดเอียงของผม ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ น้ำจะกัดเซาะลงไปทุกปีทุกปีตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำลึกเลยนะครับ ลึกเป็นฟุตเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ก็เอาพวกท่อนไม้มาวางขวางไว้ ท่อนไม้มาวางขวางไว้นะครับก็ดูดีขึ้นมาระดับหนึ่ง แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับที่แปลงไม้ป่าของผม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ บำรุงดินนะครับด้วยการเอา ขี้ไก่นะครับ ใส่ถุงมากองไว้ งดเลยนะครับพวกสารเคมีพวกยาฆ่าหญ้า พวก ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ผมงดเลย ไม่งั้นดินก็คงจะไม่มาไม่ฟื้นฟูขึ้นมาได้ขนาดนี้ การตัดหญ้าก็เป็นการฟื้นฟูดินอีกอย่างหนึ่งนะครับ หญ้าที่มีอยู่เขียวๆที่อยู่ ที่มองเห็นอยู่นี้นะครับ พอได้ระยะเวลา สักประมาณหนึ่งเราก็มาตัดหญ้า พวกหญ้าที่ตัด เขาก็จะ เปื่อย ย่อยสลายลงไปปกคลุมหน้าดินของเรา ดินเริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะครับ จากเป็นดินทรายเม็ดขาวๆ ตอนนี้ก็เป็นดินที่ สีดำสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ดูแล้วเป็นสีน้ำตาลทั่วแปลงของผมเลย การ บำรุงอย่างนี้ การบำรุงอย่างนี้ ได้ผลครับ ได้ผลนะครับ ได้ผลมากๆเลย การเอาปุ๋ยคอก การงดสารเคมี งดยาฆ่าหญ้า เป็นการปรับปรุงหน้าดินที่ดีมากๆ ต้นไม้ที่ไม่ได้ โดนพวกสารเคมีเขาก็จะเขียวขจีอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ เขียวขจีอย่างที่เห็น ไม้ป่าแล้วก็ยางพาราในแปลงนี้เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมา จากการ บำรุงจากการดูแล ของผม จะทำอย่างนี้คิดว่าถ้าจะทำไปเรื่อยๆนะครับ คงจะดี จะทำให้ ดินฟื้นฟูสภาพขึ้นมา ปุ๋ยเคมีนี้มันก็ดีในช่วงที่แรกๆนั่นแหละนะครับ แต่ผลเสียของเขามันจะเป็นระยะยาว ทำให้ดินเป็นกรดเป็นด่าง ทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ ใส่แล้ว ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีแล้วนี้ ยิ่งใส่แบบทวีคูณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากเคยใส่หนึ่งถุงก็เป็นถุงครึ่ง สองถุง สามถุงไป แต่ถ้า นำ พวก ปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยคอก มาใส่ไว้อย่างนี้ เป็นการ บำรุงดิน เป็นการปรับปรุงดินอย่างดีมากๆเลยนะครับ รวมทั้งการตัดหญ้า หญ้าที่เกิดขึ้นมาอย่าใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เอาเครื่องตัดหญ้า มาตัด มาปั่น เขาจะกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดิน เขาจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนหน้าดินของเราเลย โดยเฉพาะถ้าเราตัดหญ้าใหม่ๆมีฝนตกมานี้ น้ำฝนจะกลายเป็นสีออกคล้ำๆนั่นแหละครับน้ำปุ๋ยที่ได้จากการตัดหญ้า วันนี้ มาดูการปรับปรุงดิน มาดูการ ทำ หน้าดินให้ตื้นขึ้น ด้วยวิธีการ เอาท่อนไม้มาขวางร่องน้ำไว้ อย่างที่เห็นนะครับ ด้วยวิธีการเอา มัดฟางเอากิ่งไม้มาขวางไว้ บำรุงดินด้วยวิธีการเอาปุ๋ยคอกใส่ถุงมาตั้งไว้ งดสารเคมี นี่คือการทำเกษตรที่ เป็นการปรับปรุงดิน ไปในตัว ดินจะไม่เสื่อมเลยนะครับถ้าทำอย่างนี้ผมสังเกตแล้วหลังจากที่ผม ทำไร่ตรงนี้มา ได้ หกเจ็ด ปี สรุปแล้วก็คือการ ฟื้นฟู ดินด้วยวิธีการ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ ใบไม้ใบหญ้าใส่มัดฟาง จะทำให้หน้าดินตื้นขึ้นจะทำให้หน้าดินเปลี่ยนสี จะทำให้ ดินฟื้นฟูคุณภาพขึ้นมา เป็นสิ่งที่ ควรทำนะครับสำหรับคนที่ ทำแปลงเกษตร ใน พื้นที่ที่ลาดเอียงมากๆอย่างเช่นแปลงที่ป่าล้อมนาของผมแปลงนี้ครับ